น้องฑีฆายุประกาศขายของรักเพื่อหาเงินเรียน แม่สอนน้องดีมาก ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับอดีตนักแสดงสาว แอนนี่ บรูค ที่ต้องดูแลแม่ที่ป่วยเดินไม่ได้ อีกทั้งยังต้องกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เลี้ยงลูกชายน้องฑีฆายุเพียงลำพัง หลังเคยมีประเด็นดราม่าร้อนฉ่า แต่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เจ้าตัวก็สามารถเลี้ยงลูกได้เป็นอย่างดี ล่าสุดน้องฑีฆายุ ลูกชายแอนนี่ บรูค ประกาศขายของรักหาเงินเรียนต่อ แอนนี่ บรูคก็ได้โพสต์คลิปลูกชายพร้อมระบุข้อความว่า น้องทีอยากหาเงินเรียนคอร์ส Illustration เองครับ เปิดคอร์สที่จะสร้างอาชีพได้ เมื่ออยากเรียนเรียนได้แต่ต้องแลกกัน น้องจึงขอแลกด้วยการขาย พี เอส โฟร์ Pro วัน ใช้งานไม่มากสภาพดีเพื่อนำเงินไปเรียนคอร์สที่ตัวเองต้องการ คอร์สนี้สำคัญและต่อยอดทำเงินได้ในอนาคต ท่านใดสนใจน้องขอแลกที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ครับ ปลแม่ไม่ได้บังคับน้องนะคะ ให้เขาเต็มใจเอง เป็นพ่อแม่บางทีให้อะไรง่ายๆไม่ได้ เพราะได้มาง่ายก็จะไม่เห็นค่า แฮชแท็ก แม่ไม่ได้ใจร้ายนะคะ แต่จะเอาอะไรบางทีต้องแลกให้ ง่ายก็ไม่เห็นค่า เพราะกว่าจะได้มามันลำบาก